ผมตัวอย่างที่ ยี่สิบสามนะลูกนะ ต่อไปนะครับตัวอย่าง ยี่สิบสาม เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลย อ่านมีรูปให้มันง่ายอยู่แล้วลูกเขาต้องการหาว่าด้าน เอ บี นี่ยาวเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเนี่ยหนูต้องให้สมมุติก่อน มันไม่รู้หนูให้มันเป็น x ไปก่อน โอเคไหมคะ แกสังเกตเนี่ย เอ บี เนี่ยมันเป็นด้านที่เป็นตัวร่วมระหว่างมุม สี่สิบห้า กับมุม สามสิบ แน่นอนหนูจะต้องเอาทั้งสองมุมมาใช้ โอเคไหมคะ ต่อมาครูถามว่าครูต้องการหาด้าน เอ บี มันอยู่ตรงไหน เอ บี เอ บี ของครูอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้น เอ บี ของครูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก เอ บี ของครูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เออ อ่ะ เราลองมาสังเกตตัวนี้ ถ้าสมมติครูเอา tan สี่สิบห้า ครูโฟกัสที่มุมนี้ tan สี่สิบห้า ของครู tan สี่สิบห้า ของครูมันเท่ากับเท่าไหร่ลูก tan สี่สิบห้า คือด้านตรงข้ามมุม สี่สิบห้า ก็คือ เอ บี ส่วนในด้านประชิดมุมคือ ด้านประชิดมุม สี่สิบห้า คือ บี ดี ใช่ไหมฮะ ครูถามว่า tan สี่สิบห้า เท่ากับอะไร หนึ่ง เอ บี คืออะไร x เพราะฉะนั้น บี ดี ของครูเท่ากับเท่าไหร่ลูก บี ดี ของครูเท่ากับ x อ่ะ ต่อมาครูมาโฟกัส ครูมาดูที่ tan สามสิบ บ้าง tan สามสิบ องศาของครูด้านตรงข้ามมุม สามสิบ ก็คือ เอ บี เหมือนกันเห็นไหม มันเป็นตัวร่วมลูก แล้วก็ด้านประชิดมุมคือเส้นยาว เส้นนี้คือ B อะไรคะ บี ซี ใช่ไหมคะ tan สามสิบ คือ หนึ่ง ส่วน รูท สาม เท่ากับ เอ บี คือ x ส่วน บี ซี คือ บี ซี คือไม่รู้ก็ติดไว้เลยใช่ไหมคะ บี ซี ใช่ไหมคะ เพราะนั้น บี ซี ของครูมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก บี ซี ของครูมีค่าเท่ากับ รูท สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมลูก แก้สังเกตนะครับผม อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ ครูถามว่า บี ซี ของครูเนี่ย อ่ะ บี ดี ของครู อ่ะ เอา บี ดี ก็ได้ บี ดี ของครูมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ บี ดี มันคือส่วนของย่อยๆ บี ซี ใช่ไหม มันคือ บี ซี ตั้งลบกับ ดี ซี ใช่ไหมคะ ครูถามว่า บี ดี แกคืออะไร x เท่ากับ บี ซี ของแกคืออะไร รูท สาม เอ็กซ์ ลบ ดี ซี คือ สิบ เพราะนั้นครูถามว่าแกแก้สมการหาค่า x ได้ไหม เออ มันก็คือ x ลบ อ่า รูท สาม เอ็กซ์ ลบ x เท่ากับ สิบ ใช่ไหมครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะฮะ แก้สมการใหม่มันดูง่ายๆเนาะ มันก็จะกลายเป็น รูท สาม เอ็กซ์ ลบ x เท่ากับ สิบ ใช่ไหมคะ เพราะนั้นดึงตัวร่วมออกมามันก็คือ รูท สาม ลบ หนึ่ง คูณกับ x เท่ากับ สิบ เพราะนั้น x ของเรา x ของเราคือ สิบ ส่วนด้วย รูท สาม ลบ หนึ่ง โอเคไหม แกก็ไปคูณสั่งยกต่อเอง โอเคนะครับผม สำหรับข้อที่ ยี่สิบสาม อ่ะหนูนะลูกนะตัวอย่างการบ้านข้อต่อมานะครับ ก็คือข้อที่ยี่สิบตัวอย่างที่ยี่สิบสี่นะคะ ไปฝึกทำเองและตัวอย่างที่ยี่สิบห้านะคะนะครับ ไปฝึกทำเองนะลูกนะนะครับผมต่อมานะครับผมต่อมาจะเป็นเรื่องการประยุกต์อัตราส่วนตรีโกณมิติ อัตราส่วนตรีโกณมิติเนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะเป็นหนูจะต้องรู้จักเกี่ยวกับมุมก้มกับมุมเงย มุมก้มคืออะไร มุมก้มคือมุมที่เกิดจากการสังเกตวัตถุที่อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาอ่าระดับสายตาเห็นไหมถ้าตรงนี้เป็นมุมเรายืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมลูก อันนี้เรามองไปสายตาเราพุ่งไปข้างหน้าใช่ปะมุมก้มมันจะคือมุมระหว่างเส้นสายตากับการก้มมอง มุมเงยก็เหมือนกัน ก็คือมุมเงยคือสายตาเราอยู่ตรงนี้ มองเงยขึ้นไปดูวัตถุนะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะครับผม ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรเลยตัวอย่างที่ยี่สิบหกนะครับ เขาบอกว่าอะไรลูก สุทธิมองเห็นลูกนกอยู่ใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง เมื่อมองขึ้นไปเห็นรังนก จึงคิดว่าลูกนกคงซุกซ่อนหล่นลงขณะที่มันออกมานั้นเอง จึงคิดว่าจะช่วยนำลูกนกไปไว้รังของมัน เขาอยากรู้ว่ารังนกนั้นอยู่สูงจากโคนต้นไม้เท่าไหร่ เพื่อที่จะหาบันไดให้ยาวพอดี ที่จะปีนขึ้นไปเมื่อเขาอยู่ห่างจากต้นไม้สามเมตร เขาจะต้องหาให้ได้ว่าตอนนี้พูดง่ายๆคือนะคะ อันนี้คือสุทธิ สุทธิ อันนี้คือไอ้สุทธิ ไอ้สุทธิของครูนะครับผม ไอ้สุทธิของครูยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือจุด A อันนี้คือต้นไม้ อันนี้ก็ให้เป็นต้นไม้คือให้เป็น B นี่เป็น C เนาะครูถามว่าข้อนี้สุทธิเขาได้บอกไหมว่าความสูงของสุทธิเท่ากับเท่าไหร่ มันไม่ได้บอกความสูงนั่นแสดงว่าสุทธิเนี่ยเราเปรียบเสมือนมันไม่มีความสูง สูงเท่ากับศูนย์โอเคไหมเราไม่ได้พูดถึงความสูง เพราะนั้นเขาบอกว่าเขายืนอยู่ห่างจากต้นไม้เนี่ย อันนี้คือต้นไม้ให้ บี ซี บี ซี นะครับผมคือความสูงต้นไม้เห็นไหมคะเพราะนั้นเขาถามว่าเขาจะยืนเขาจะต้องใช้ไม้เท่าไหร่ใช่ไหมลูกเออหรือยังไงเขาจะถามหาอะไรเขาถามหาว่ามันจะใช้บันไดพาดให้พอยาวพอดี นั่นแสดงว่าเขาจะต้องใช้บันไดให้ยาวพอดีกับใคร ให้ยาวพอดีกับ บี ซี แกต้องหา บี ซี ให้เจอ เมื่อเขาบอกว่าสุทธิมันมองไปเป็นมุม หกสิบ องศา นั่นแสดงว่า <coughs> เขาต้องการหาบันไดที่มีความยาวเท่ากับความสูงของต้นไม้ ซึ่งความสูงของต้นไม้ก็คือ บี ซี ถ้าแกได้ บี ซี แกได้ความสูงของต้นไม้ แกก็จะหาความยาวของบันได เพราะนั้นคุณถามว่าแกต้องการ บี ซี มันคือด้านตรงข้ามมุม หกสิบ ใช่ไหม ตรงข้ามมุม หกสิบ แล้วเรารู้ด้านอะไรอีก ด้านประชิดมุม หกสิบ มันก็ต้องเป็นแทนอะไรเลยลูก แทนหกสิบองศามีค่าเท่ากับด้านตรงข้ามมุมหกสิบคือ บี ซี หารด้านประชิดมุมหกสิบคือ เอ ซี แทนหกสิบคือ รูทสามเท่ากับ บี ซี ส่วน เอ ซี ของเราคือด้านประชิดมุมคือสาม เพราะฉะนั้น บี ซี เท่ากับ สาม รูทสาม หน่วยเป็นอะไรลูกเมตร เพราะนี้เป็นสามเมตรใช่ไหมครับ ดังนั้นต้นไม้สูงกี่เมตร สามเมตร เขาจะต้องหาบันได หาบันได ยาวเท่าไหร่ ถึงจะพอดีกับต้นไม้ก็บันไดต้องยาวสามรูทสามเมตร เห็นปะ มันก็จะประมาณนี้ ไม่ยากนะครับ วิเคราะห์โจทย์ให้ออก มันเป็นมุมเงยใช่ไหม นั่นแสดงว่าอันเนี้ย ถ้าเขามองอันนี้คืออะไร นี่คือระดับสายตาของไอ้สุทธิ ไอ้สุทธิ ระดับสายตามันอยู่ตรงนี้ วัตถุมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมุมเงยมันก็คือเส้นนี้ โอเคครับ การมองมุมเงยเนาะ นะฮะ ประมาณนี้สำหรับ อ่ะ นะครับผม ตัวอย่างที่ ยี่สิบเจ็ด เขาบอกว่าชายคนหนึ่ง มาพักตากอากาศบนหน้าผาริมทะเลสูง อ่ะ อันนี้สมมติครูให้เป็นหน้าผาแล้วกันนะคะ นี่ครูให้เป็นหน้าผา เขาได้พูดถึงความสูงของผู้ชายคนนี้ไหมลูก ไม่มี เราก็ไม่ต้องไปคำนึงถึง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาพูดปั๊บ หนูต้องคำนึง โอเคไหม เออ อันนี้นะครับผม แล้วเขาบอกว่าอะไร ซึ่งมันสูงเท่ากับ สิบสอง โอเค แล้วเขาพบว่าเขาสามารถมองเห็นรถของเขาเป็นมุมก้ม สามสิบ องศา ครูถามว่าระดับสายตาของคนเรามันก็ต้องอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมลูก นะ เพราะฉะนั้นรถของเขาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือรถ อันนี้คือรถ รถของเขาครูให้เป็นจุด A แล้วกัน อันนี้คือรถ โอเคไหมคะ เขามองเห็นรถของเขาเป็นมุมก้ม ครูถามว่าคำว่ามุมก้มของครูคืออะไร มันจะต้องทำแนวอย่างนี้ใช่ไหม กับแนวระดับ อันนี้คือแนวสายตา ใช่ไหมคะ อันนี้คือแนวสายตา เห็นไหมคะ ทำมุมกี่องศา สามสิบ องศา เขาถามว่าแล้วระยะทางจาก A ไป B ก็คือ จงหาว่าชายคนนี้จอดรถห่างจากหน้าผาเท่าไหร่ เขาต้องการด้านอะไร เอ บี ใช่ไหมคะ ครูถามว่าตรงนี้มันคือมุมอะไรลูก มุมฉาก ตรงนี้เป็น สามสิบ ตรงนี้ก็ต้องเป็น สามสิบ องศา เราต้องการด้าน เอ บี คือด้านประชิดมุม สามสิบ เรามีด้านตรงข้ามมุม เพราะฉะนั้นมันมีคำว่าข้ามกับชิด แกต้องใช้คำว่าอะไรลูก แทน สามสิบ องศาเท่ากับ บี ซี ส่วนอะไรคะ เอ บี แทน สามสิบ คือ หนึ่ง ส่วนรูทสาม แกต้องจำให้ได้นะคะ บี ซี คือเท่าไหร่ สิบสอง ส่วน เอ บี ไม่รู้ เพราะฉะนั้น เอ บี ของเราคือ เอ บี ของหนูคือเท่าไหร่ สิบสอง รูทสาม เพราะฉะนั้นเขาจอดรถห่างจากหน้าผาคือ ดังนั้น ชายคนนี้ จอดรถ ห่าง จากอะไรห่างจากหน้าผา สิบสองรูทสามเมตร นะครับสิบสองรูทสามเราจะเขียนตรงนี้มา สิบสองรูทสามนะลูก จบนะครับตัวอย่างที่ยี่สิบเจ็ด